มาครับ มาพบกับเกมหมากรุกไทยออนไลน์ อันนี้เป็นเกม 10 นาทีนะครับ ผมพบกับคุณ ชานนท์นะครับ ใช่ไหม แต้ม 1,558 56 นะครับ <laughs> ไม่ได้ใส่แว่นนะครับ เดี๋ยวหาแว่นแป๊บหนึ่งก่อน ไป มาเทียม เราไม่ใช่ครับ มาโยงขวานะครับ คุณชานนท์ มาโยงขวาไม่ แต่น่าจะอยู่ขุนวังนอกนะ มา เขาไม่เปิดทางนี้นะครับ มาผมก็เปิดกินให้หมดละทางนี้ ไหนๆก็มาละ บุกทางนี้ก็ทางนี้นะ เดี๋ยวมาขึ้นไปอีกตัวก่อนนะครับ ก่อนทำการบุก กินเลยเหรอจ๊ะ เขากดผิดตาป่ะเนี่ย ทำไมเอ่ย กินสิครับ ไป จิ้มไม่ค่อยไปนะ โอ้โห สุดยอด แทงเลยเหรอ แทงก็แทงนะ แทงมาแบบนี้นะครับ เอาเม็ดมาร้อยยาวเลยคราวนี้นะ เดี๋ยวดูทิศทางก่อนครับ เอาเม็ดร้อยมาก็ไม่เป็นไรครับ ไล่ม้าเรานะ เราขึ้นทางนี้ก่อนแล้วกัน ไป ร้อยม้ามา ร้อยมาไล่ม้าเรานะครับ งั้นไม่เป็นไรนะ มานี่ <coughs> แทงมาผมกินสองเลย <laughs> ไม่ต้องสืบนะครับ ถ้าอย่างนั้น ผมแทงตรงนี้ให้กินไปเลยนะ ม้าผมจะได้ขึ้นได้ไง แต่เขาก็ขึ้นได้เหมือนกันครับ ตอนจับไม่มีประโยชน์ ผมมาทางนี้ดีกว่า ตอนนี้เริ่มมีประโยชน์ มันนี่อะครับ ก็มา มาก็มานะ ไม่ใช่ปัญหาเลย นะครับ ผมมีตาม้าเดินแล้ว เพราะว่าเปิดเบี้ยไปไง หลบครับ กินเลยไหม กินเลย เดี๋ยวเขามากินลุกใช่ไหม กลับมาดีกว่าครับ ทำไมอะครับ กินเราตัวนั้นเหรอ เรากินไป ตัวนี้ได้ไหมอะ ให้เขาชะงักงันชั่วขนาดนะครับ ผมหงายไปเลยนะ อ๋อผมกินลุกครับ มา ไม่ทันการนะ ผมมานี่ละ เดี๋ยวผมลุกเลยนะครับ ลุกครับ กลับมานี่ก่อน กินสิครับ กินสิ กินครับ มาลุกเหรอ ลุกหลบเลยนะครับ เสียเวลา อ๋อ กินแยกนี่เอง อ่ะ งั้นก็ได้ ต้องลงทุนหน่อยนะ กินแยก ทำไมวะ มันก็ราคาเดิมอะนะพูดถึง อ๋อแต่กั้นเกมบุกเราไปในตัวมันเถอะ เขาไม่กินด้วยเฮ้ย เล่นจนเลยเหรอ เอากินครับ ได้เราจนเลยเหรอ ไม่ได้นะครับ อย่างนี้ดีกว่าครับ กินเลยครับ ต้องต่อก่อนนะขุนขึ้นมามันจะแรงนะ กินเลยครับ ลูกแรกเรือไปก่อนนะ กินครับ แล้วก็ผูกไว้นะ ไปครับ ไป เสมอแล้วไหม ลุกเข้าไป หงายไป กลับมาครับ เสมอแล้วครับมันทำอะไรไม่ได้อะ ไม่ก็ไม่ครับ ก็กลับมา กินเลยครับ เสมอครับ เสียเวลาครับ